โอเคครับ กลับมาอยู่กับหนูอลิสากับ เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับ คือตอนนี้ครับผมสร้างบ้านใหม่ไป เปลี่ยน ambient ของบ้าน ทัศนียภาพของบ้านให้มันสวยขึ้นครับ เพราะผมไปนั่งดู part เก่าๆผมอะรู้สึกว่าบ้านมันจะแบบมืดไปหน่อยไง ผมก็เลยทำบ้านใหม่อะเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ทำเป็นมูจิเลย ก็คือสไตล์มูจิเลยนี่ไง เห็นปะ ออกเหลืองส้มเลยทั้งบ้าน อะดูสว่างตาขึ้นไหม ดูดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ ตอนแรกอะมืดมืดบ้านผม นี่แล้วก็ปรับหอนอนรวม private เรียบร้อยครับ ผมปรับแต่งใหม่หมดเลย เปลี่ยนโทนสีอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบสว่างมากขึ้น เราจะได้ดูบ้านเราได้ง่าย ๆ มากขึ้นครับ เอ้าคอมพังอีก โอเคเดี๋ยวนะ ผมต้องซ่อมคอมก่อนชึบ แล้วก็ห้องนอนของเขาก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ครับ นี่ไงมูจิเลย คือเน้นหนักห้องนอนเรา เดี๋ยวผมจองที่นอนก่อนชึบอลิสานอนเตียงล่างหนูอะนี่ก็จะเปลี่ยนวายไปใหม่หมดแล้วเห็นปะ เราจะได้เหมือนกับว่าสว่างตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สามารถทำงาน art คิดโปรเจกต์ใหม่ๆได้ นี่ไง โอ้โหเป็นไงมูจิเลยไหมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ โทนก็นั่นแหละ ขาวไปเลย มันจะไม่มีมูจิดำอะไรอย่างงี้นะ มันจะไม่ไททาง modern เลยครับ ผมจะเน้นกับสีที่มันสว่างสดใสไง เราจะได้ดูแบบสบายตามากขึ้น ก็คือบ้านทรงรวมประมาณนี้ นี่ เปลี่ยนไปหมดแล้วครับ เปลี่ยนสไตล์หมดแล้ว จากตอนแรกที่ดูแบบเละเทะไปหมดเนาะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องมืดๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบสวยงามแล้วครับ โอเค เรียบร้อยบ้านผม ตอนนี้ต้องเปลี่ยนข้างในให้มันสวย อาจจะต้องเป็นสีขาวสีสว่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะดูดีอ่ะ ค่อยๆปรับไปครับ เพราะเขายังอยู่ที่นี่อีกหลายเทอมไงเนี่ยสว่างขึ้นเยอะเลย ห้องครัว เอ้า ตรงนี้บั๊กเหรอ เดี๋ยวแก้ก่อน โอเค เรียบร้อย นี่ก็ประมาณนี้ครับ ห้องครัวก็จะมีหน้าต่างที่มากขึ้น มีเตาผิงที่มากขึ้น แล้วก็ดูสว่างสดใสมากขึ้น จากเดิมที่มันดูแบบเละเทะไปหมดเนาะ เหมือนหอนักศึกษาปกติไง อันนี้ผมก็แก้เรียบร้อยครับ ให้มันดูสว่างมากขึ้น เราจะไม่เน้นหนักห้องนอนเราแหละเนาะ ห้องนอนเราจะดูสวยหน่อย auto light all light โอเค part นี้ครับ เดี๋ยวอลิสาจะไปเยือน ผมก็เพิ่งรู้ว่า member หรือสมาชิกของเขาอ่ะ เขาอยู่แก๊งเคลลี่เดอะคิดนะ เห็นปะ ผมก็เลยสามารถไปหาลูกพี่เราได้ครับ ก็คือเจสเปอร์ เจสเปอร์จะเรียนอยู่กับสถาบันคู่แข่งเรา เพิ่งรู้ไง ว่าเหมือนหนูอลิสาเขาอะเติบโตมาในกลุ่มนี้ทำนองนี้ฮะ แก๊งเหมือน gen สองอะผมก็เลยสามารถไปหาเขาได้ครับ ไปนัดเจอกันได้ที่มหาลัยคู่แข่งนะเพราะเจสเปอร์เขาเรียนอยู่ครับ มหาลัยคู่แข่ง โอเค ให้เขาไปศึกษาเรียนก่อนตอนนี้ เขาต้องเข้าเรียนในอีกประมาณ สามสิบสี่ นาที ทำ homework เรียบร้อย Presentation มันวันพุธใช่ไหม แล้วเดี๋ยววันเนี้ย part หน้าเดี๋ยวค่อยกลับมาทำกันครับ แล้วก็ไอ้พวกงานอื่นๆ paperwork เราไม่ได้เข้ากลุ่มเลยเนาะ ที่จริงมันต้องเหมือนกับว่าต้องเรียนศึกษาป่ะ ในกลุ่มป่ะ นี่ไง coursework ผมไม่ได้ study ในกลุ่มเลยอะ่ะ คือเข้ากลุ่มค้างไว้อย่างนั้นนะครับ เหมือนกับว่าไปแบบว่าไปอู้งานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเที่ยวเนาะ ไม่เป็นไร เพื่อนเขาน่าจะเก่งกันเขาน่าจะทำให้เราได้ โอเค อันนี้สองวัน อันนี้เดี๋ยวเคลียร์กัน part หน้าครับ เราจะจบในไอ้นี่นะ จี พี เอ แรกก็คือสามตัวแรกของเกรดโอเคไปอลิสาผมอยู่ไหนเนี่ย
Mona Cero.
เนี่ยพอไปปะพอบ้าน feel แบบสว่างแล้วดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ ตอนแรกมันจะแบบมืดๆอ่ะ ผมไม่ชอบนะ โอเคมาแล้วไปเข้าเรียน แต่รออลิสาเรียนเสร็จครับเดี๋ยวเราไปสถาบันคู่แข่งกัน ไปหาหนูเจสเปอร์เขาโตมาด้วยกันไง ผมเล่นตั้งแต่เขาเป็นเหมือนกับ gen เด็กเลยครับ แล้วก็ค่อยๆเติบโตมาเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับไอ้นี่แหละวัยรุ่นที่ศึกษามหาลัยแล้วทำนองเนี้ย ก็เป็นแก๊งโจรต่างๆ แล้วจะมีโมลี่เนี่ยแหละที่เป็นลูกของแมรี่ครับ ที่ผมพาไปดู part ที่แล้วไงก็คือร้านดอกไม้เขานั่นแหละก็คือแมรี่เป็นแม่ของเขาคนเดียว ที่เหลือแก๊งโจรเจสเปอร์แก๊งโจรนี่ละแก๊งโจรที่แยกออกไป เคลลี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มของแมรี่เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ sorry ถ้าจำผิด แล้วก็ที่เหลือก็คือแก๊งโจรหมดเลยปะมีแต่โจรแก๊ง the Kid ผมเนี่ย โอเค ไป เราก็เรียนเสร็จกันครับ เดี๋ยวผมพาไปมหาลัยตรงกันข้ามกันนะ มหาลัยคู่แข่งเนาะ ว้าว วิวสวยโคตร ต้นไม้ตายแล้วนะนาย ดูดิ แห้งเหี่ยวมาเลย ผมว่าเขาคงแบบคงความคลาสสิกของเกมมาแหละ ก็เลยมีต้นไม้ประมาณเนี้ย ต้นไม้แบบ autumn หน่อยอย่างงี้ไง แต่มันน้อยไปหน่อยครับ มันต้องลงเยอะๆ ถ้าผมแก้นะผมจะแก้ให้แบบเป็น autumn ทั้งมหาลัยเลยอะ feel มันจะดูแบบเก่าขลังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลงมาต้นนายสุดเศร้าเลย มาถึงเรียบร้อย โอ้โหพอลง ReShade ดูไว้ของแสงดิ โอ้โหอย่างจริงอะดู อินขึ้นเยอะ โอเคมาเดี๋ยวเรียกแก๊งสาวๆมา แก๊ง the Kid แก๊ง the Kid เข้าห้องน้ำก่อน นี่ก็คือที่ผมสร้างไปเห็นป่ะก็จะมีเหมือนกับที่นั่งพักผ่อนที่นั่ง chill อะไรอย่างเงี้ย แต่สไตล์มันไม่มีเลยเนาะ สไตล์เหมือนกับมันมั่วๆไงก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นไปทางไฮเทค แต่มันกึ่งเป็นแบบไม่ใช่ modern จ๋า เราค่อยไปนั่งสร้างใหม่ ไปไหนหนูน่ะ อ๋อมีชิงช้าให้เล่นด้วยเหรอชิน่ารัก มาเข้าห้องน้ำก่อน ดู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 เดินวนนี่มาแล้วมาแล้วแก๊งเรา โอ้โห แต่ละคนดู อันนี้ก็จะเป็นโมลี่ครับ เป็นลูกของแมรี่อะแหละ แมรี่โรส แล้วก็ถ้าเป็นบลังเกอร์อะก็คือแก๊งโจรนะลีก็คือแก๊งของซูซานทำนองนี้มากันหมดแล้ว แก๊งสาวๆ นิกกี้เนี่ยนิกกี้ก็คือแก๊งไอ้นั่นแก๊งโจร เห็นปะโอเคมา เราก็มาสังสรรค์กันได้ ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีร้านอะไรเปิดเลยเหรอนาย แล้วพนักงานก็หาย โอเค order food for here ไม่ได้ด้วยสั่งเป็นกลุ่มไม่ได้อะเป็นกลุ่ม แล้วก็มานั่งชิลกับเพื่อนได้ที่สถาบันตรงข้าม มีคนปั่นจักรยานมาอะไรอย่างงี้นี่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 นั่งปั่นชิงช้ากันเท่าหนู เฮ้ยน่ารัก เขา skin โฟร์ เค หมดแล้วไงแก๊งเนี้ย แก๊งสาวๆอ่ะ ผมปรับไปเป็น โฟร์ เค หมดแล้ว อ่ะแล้วก็จะมีเพื่อนเพิ่มครับ เอ้ยดีเอาอ่ะ ตอนนี้อลิสาผมเริ่มเป็น human แล้วเริ่มเป็นมนุษย์ปกติแล้วนะ ไม่ศึกษาเวท ไม่ศึกษามนต์อะไรทั้งสิ้นแล้ว
Hey. Beferu, Boy.
โมลี่เขาห้าดาวเหรอ เขาเป็น star แล้วนี่หว่า
Ah.
โมลี่อ่ะ โอเค มินนี่
Saquinario.
มินนี่กับโมลี่เขาเป็นไอ้นี่กันครับ
Maline. Lindsay Nurska.
พี่น้องกัน
Bobsini, Nabora, Shazzle?
ชิมีแต่คนน่ารักนะดู ดูแก๊งโจรก็โคตรโจรเลย
Arvini. Bouchard Biao.
อย่างเท่
Huh? Tiru.
แล้วก็สามารถคุยกับหนูมินนี่ได้ครับ เอ้ายังไม่รู้จักกัน
Uh, Hina.
โอเค มานั่งดูทีวีกันพวกหนูอะ
Tuli.
Watch Channel Together
Minchi. Barlene Yorid.
หิวข้าวไหมหนูอะมันกินข้าวไม่ได้ปะอาริสาตรงเนี้ย มันสั่งเป็นกลุ่มไม่ได้ครับ เราต้องไปบาร์ไง ซึ่งบาร์ตรงเนี้ยมันไม่มีคนไหมปะ หรือมันเป็นเหมือนกับ food court ที่คนไม่มาเติมวะ <laughs> ให้มันเติมกดเติมไม่ได้อะ โคตรงง โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็คือต้องสั่งอาหารตรงนี้เอา หรือไม่ก็ต้องไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ทำนองนี้ เดี๋ยวเล่นอย่างเงี้ยสนุกครับ เล่นแบบดูบรรยากาศอะเนาะ โคตรดีเลย
Ah.
เราก็เจอเพื่อนใหม่ กลุ่มเก่าแล้วครับ โตมาตั้งแต่เด็กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
Can
ผมสร้างสวนสนุกให้เขาอะ speed build เคยสร้างอยู่ครับ
Jero Ufra?
น่าจะวิดีโอเก่าๆ เดี๋ยวผมลงไอ้นั่นไว้ให้ แล้วลองไปดูกันครับ มันจะเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ เด็กเล่นสำหรับแก๊ง The Kids โดยเฉพาะเลย ผมสร้างมาให้เขานะ นี่คือพื้นที่รวม เฮ้ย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  psychopath psychopath อันนี้ผมไม่ได้เล่นให้ดูเลย ก็เป็นแบบ psychopath เลยครับ แล้วก็โอ้โหดูแสงของไวน์มันดิ โคตรสวย เราต้องเล่นแบบสว่างตาเนาะนี่จะดูดีอ่ะ โอ้โห ที่นี่อย่างใหญ่เลยเนาะ พื้นที่ส่วนกลางโคตรใหญ่ หอสมุดแบบใหญ่กว่าไอ้นี่เยอะเลยอะ ที่เราอยู่เยอะเลย อันนี้โคตรใหญ่เลย โหมานั่งชิลกันตรงนี้ได้เลยเนี่ยนั่งทำงงทำงานอะไรตรงเนี้ยเนาะ โคตรดี ของเราแบบมันดูไอ้นี่ไง มันต้องมันเก่าคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยดูแบบไม่ไฮเทคเหมือนที่นี่เนาะ ที่นี่มันดูไฮเทคดีอะโคตรชอบ อย่างเจ๋ง โอเคไป เราไปหาไอ้นั่นดีกว่าครับ ร้านกินข้าวดีกว่า ผมอยากจะไปนี่ไง ไปดูแบบพวกร้านที่ผมสร้างๆ พาไปดูอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเคย speed build ไว้ต่างๆ สร้างไว้ซะสวยเลยไม่ได้พาไปดูเลย โอเคไปเดินทางครับ ไปกับแก๊งนี่แหละ มาโอ้โห feel ได้ ผมอยากพามาดู ReShade เวลาผมลง ReShade ไง แล้วพามาดูแบบบรรยากาศแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะดูดิ โอ้โห feel โคตรได้เลย ร้านแบบ country เก่าๆเนาะ แสงมันได้ครับ มันก็เลยสวยเห็นปะเนี่ยผมสร้างแพลตฟอร์มเอาไว้สำหรับเล่นดนตรีทำนองเนี้ย สามารถให้แก๊งดนตรีมาเล่นได้ เพราะเราสามารถล็อกห้องตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นดนตรีโดยเฉพาะ เราก็จะได้ฟังแบบดนตรีชิลๆยามค่ำคืน แล้วก็มีบาร์ให้เขากินข้าวกันได้ แต่ตอนนี้พนักงานหาย แล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นที่พักผ่อน ที่ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บาร์กลางแจ้งเห็นปะ เขามากันครบแก๊งปะ แล้วหมีมาทำไมเนี่ยนาย ดู ชิ น่ารักโคตร หลุดป่าเหรอนายอะ เออ มันต้องเที่ยวกันอย่างนี้ครับ มาเป็นแก๊งๆอย่างเงี้ยเนาะ ดีนะ ผมอยู่กลุ่มไอ้เคลลี่เดอะคิดเนาะ มีเพื่อน โอเคไป หาข้าวกิน สั่งข้าวให้กับแก๊งๆ สั่งเป็นกรุ๊ปไม่ได้เหรอ Order ดิก สั่งได้แค่คนเดียวเหรอ Fish and chips โอเค ไฟมันจะมาสามทุ่มใช่ไหม ไฟยามค่ำคืนอะ ไฟมันชอบ bug เนาะ หรือว่ามันดูเก่าๆ มาให้ครบแก๊งเลยปะ เฮ้ น่ารัก
Tiru. Niara.
เด้อ
Niara.
เสียงแหลมมาเลยนะ เคลลี่หนูอะ โตกันหมดแล้ว
Veruda Gumpel.
ลูกๆผม เด้อ
Lumbik Jarl.
ตาสวยสวยแต่ละคน
Yithruya Rolshba. Quexenas.
น่ารักทั้งนั้น เอ้า แล้วไม่สั่งให้เพื่อน เอาโมโหอีก อลิสาก็ชอบโมโหมาอ๋อไอหมีมาเหรอ
Ara Hishna.
หมีมาสองตัว
Unkim Glom.
หมีหลุดป่ามา
Niara.
พวกนาย
Niara.
อืม โมโห หน้าแบบไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ แก๊งสาวผมอะ
Maybe.
จะเอา แอบจีบกันเหรอสองคนนี้
Ah!
ชิ น่ารักโคตร ดู น่ารักโคตร
Larga Zakuni.
วินนี่
Sensen Gorge.
อ๋อเขารักกับแก๊งโจร โอเค น่าจะอยู่ด้วยกัน
Sipane Frost. Sinoshe.
แล้วเขาก็ไม่กินคงกินข้าวอะไรกันเลยเนาะ
Chabina.
ดู
Nurkska Shararg.
มายืนคุยกันอยู่อะ
Bispa Nerd.
ฮะ
Sparsa Flinko.
เสียงแหลมอะไรมีคนหนึ่งเสียงแหลมโคตร
Shuma. Wobi Athlon.
เนี่ยคือที่ไอ้นั่นครับ เหมือนกับร้านคันที่หน่อย อันนี้ลุงที่ทำมันนั่น knitting เนี่ย แซมไว้ แซมไว้เจมจี
Dabishi Slekum?
ผมเคยเล่นเขาอยู่ครับ เป็น part แบบทำไอ้เนี่ยนะ ทำพวก knitting อะไรขายอะไรอย่างงี้ เป็นลุงที่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย บ้านโคตรสวยพูดเลย แล้วก็ที่เล่นดนตรี โอเค อันนี้ก็คือแหล่งที่ผมแค่พามาดูแหละครับ เนี่ยเห็นปะผมจะพามาดูแสงของมันเฉยๆ ที่ลง ReShade ไปว่าแสงมันเนียนแค่ไหนเนี่ย เอ้าอย่าลืมลงสี หมดกัน แสงยามค่ำคืนเห็นปะถ้าลง ReShade มันจะคนละเรื่องกันเลยครับ feel การเล่นซิมเราจะต่างไปเลยนะ โอ้โห เอาหิมะยังมีอยู่ อันนี้ร้าน art gallery ครับ โอเค กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สี่ทุ่มไปพวกหนูกลับบ้าน มันมืดแล้ว แยกย้าย แยกย้าย แล้วถึงบ้านกันดึก สงสารพวกเขา
Rezzo Tharbo.
แล้วเจอกันนะพวกหนู กลับบ้านหมดแล้ว เราจะได้กลับบ้านด้วยครับ ไอเราอ่ะไม่เท่าไหร่ไง เพราะเราสามารถแบบขึ้นไม้กวาดได้ แต่แก๊งสาวพวกนี้ต้องเดินกลับบ้านกัน เห็นปะเขาไม่มีแบบขี่ไม้กวาด ไม่ได้เป็นแม่มดอย่างเรา ห้าทุ่มแล้ว ดึกแล้ว ให้เขากลับบ้านกันก่อน โอเค งั้นเรากลับบ้านครับ เรียบร้อย พาทัวร์แก๊งเป็นไง คิลลี่เดอะคิด คิดถึงความเก่าเลย ไปหนูกลับบ้านไป ไอหมีมันชวนผมคุยอยู่เลย วันนี้แก๊งหมีมันมากันนะ มากันเต็มเลยพวกนาย มาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมว่าสถาบันตรงกันข้ามอ่ะเนาะ ดูไฮเทค เอ้า สวยกว่าเยอะเลยไง พี่แพร โอเค เทไปเลย เรามีเงินอยู่ครับ ไปวาดรูปสักรูปหนึ่งก่อนไปครับ
Oh, Neeb.
หูยบรรยากาศบ้านมันมูจี้โคตรเลย ห้องน้ำผมมีข้างบนแล้ว ผมสร้างใหม่ข้างบนห้องน้ำนี่เห็นปะดูสบายตาเนาะ ผมจะให้เขาแบบดูสบายตาไง เราจะได้แบบอยู่บ้านได้ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย พอตั้งแต่ผมลง mod มาผมสร้างสนุกขึ้นเยอะเลยอะ feel มันได้มากกว่าเดิมเยอะเลย เอ้าทำไมขึ้นไปข้างบนไม่ได้เหรอ หึเขาต้องขึ้นทางไหนก็ต้องขึ้นทางนี้เหรอ ไม่นี่ก็ต้องอ้อม อ๋อติดคน ติดคนอื่นเดินติดกันอยู่ โอ้โหเป็นไง ชิปุ้นมาเลยทีเดียว มูชิอ่ะเราต้องขึ้นจากตรงนั้นครับ เพราะว่าห้องน้ำข้างบนมันเป็น private ของเรา ห้องตรงเนี้ยผมปิดไปไง ห้องตรงนี้ก็คือห้องน้ำตรงนี้นี่ โซนนี้ สองห้องเนี้ยนะ ก็จะแยกกัน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนแก๊งนี้ใช่ไหม ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสีให้เขา กับโซนของอาริสาก็คือห้องน้ำจะอยู่ทางนี้ ห้องนอนขึ้นมาข้างบนชั้นสองก็เข้าห้องน้ำได้ ทำไมบั๊กเหรอ เข้าไม่ได้หนูอะ
Zimzay. Blaine.
ฮะ อ๋อใช้งานไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมแก้ก่อนครับ น่าจะติดมุม โอเค ได้แล้ว ชึบ อาบน้ำ private แล้วเดี๋ยววาดรูปไปสักรูปหนึ่งครับ part หน้าเราจะมาลุยพวกนี้กันแล้วครับเนี่ย เราจะจบสาม จี พี เอ ก็คือ สาม ตัวให้ได้นะ ในเทอมแรก ทุกอย่างผมทำหมดแล้วเหลือ Presentation ก็คืออีก สิบสาม ชั่วโมง เราต้องเหมือนกับไปไป present อะประมาณวันพุธครับ เพราะฉะนั้นต้องรอวันพุธเพื่อจะ present ไงไอตัวนี้ แล้วก็ final ก็คือสุดท้าย สอง วันก็จะผ่านแล้ว ไอ้พวกนี้ผมผ่านเรียบร้อยครับ ทำงานทีมอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้ว ไปวาดรูป เราต้องหา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอันนี้ไว้ลืมลืมเลย ว่าจะมาปลูก อุตส่าห์ลงไอ้ที่เพาะปลูกไว้ไง โอเค เราจะได้หาเงินเพิ่มครับ แผนให้หมด ตอนแรกว่าจะทำเป็นเหมือนกับไอ้สวนที่มันติดกำแพงอะแต่ผมว่ามันดูแบบแปลกๆ ก็เลยลงอย่างนี้แล้วกัน เราจะได้ดูไม่ยาก ตรงนี้มืดเลยเนาะ แล้วก็ห้องนอนเพื่อนที่ไม่สามารถเข้าไปได้ <laughs> โดนล็อก โอเค ปึ๊บ รดน้ำรอเติบโต ขายได้ต้นละห้าร้อยมั้งเนาะ แจมๆครับ ผมจะต้องเก็บเงินประมาณสักสามหมื่นน่ะ หรือสี่หมื่นให้ได้ก่อนออกมหาลัย เรียบร้อยมา มารูปสักรูปหนึ่งครับ ฟิลยามค่ำคืนเดี๋ยวผมพาไปดู แบบแถบดู เสียดายที่ฉากไกลๆอ่ะมันไม่โหลดฉากโคตรเซ็งเนาะ sims สี่ ถ้า sims สามเราเห็นไปถึงแบบขอบจักรวาลเลยอะแต่ sims สี่ไม่เห็นครับ มันจะ bug กับพื้นที่ไง เราจะมองเห็นได้แค่พื้นที่เราอย่างเงี้ย ที่อื่นไม่โหลดให้ อ่ะ พาไปดู จึ๊บ feel ก็ประมาณเนี้ย
Mm.
แหม
Ah.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะข้างหลังมันจะมืดตึบเลยเนาะ นี่ไง
Ha ha ha.
เราจะได้วิวแบบประมาณนั้น เห็นไอ้เป็ดมันว่ายน้ำกันอยู่ไกลๆมืดๆแถวนอนนี้ครับ
Kumiao.
ไฟบ้านเรายังมืดไปหน่อยเนาะ ต้องลงไฟตรงนั้นห้องน้ำ ห้องน้ำกลาง
Ah. Woo. <laughs> Sarpava.
แล้วก็มีทางเดินที่ไม่สามารถไปได้ตรงนู้นไกลๆ
Hmm.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้นั่นที่กินกาแฟยามเช้า
Ah.
เราจะเห็นไอ้นั่นเรา หอกีฬาใหญ่บังอยู่ แล้วก็อีกฝั่งก็หมู่บ้านเล็กที่ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ
Ah.
โอเคเนี่ยแหละวิวประมาณนี้ ไอ้ตรงนั้นมันมีที่นั่งแต่ผมไปนั่งไม่ได้ปะไหนปะเนี่ย sims สี่แม่งเงี้ยเนาะไปไม่ได้ครับน่ะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะโคตรเซ็ง เออดูดีขึ้นเยอะเลย ดูสบายตาขึ้นเยอะบ้านเรา
Ah.
โอเค รอเขาวาดรูปเสร็จครับ ก็จะจบ part นี้แหละ
Slefinash.
พร้อมลุยสามตัวแรกของเทอมแรกกัน
Vilka Flazel. Huh? <laughs>
โอเคเรียบร้อย
Oh.
สี่ร้อยไปส่งเขานอนกันครับ
Wahalike.
เรียบร้อยครับสำหรับ part นี้ part นี้ได้บรรยากาศ
Oh.
feel เก่าๆเต็มๆเลยเนาะโคตรชอบอะโคตรดีเลย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากติดตามช่อง Subscribe Like หรือ Comment ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันคือกำลังใจสำคัญ ในการทำวิดีโอต่อๆไปของผม อย่างน้อยถ้าเราคอมเมนต์เราก็จะรู้จักกันมากขึ้น แลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้น ผมว่ามันดีนะ ดีกว่าเราไม่ได้รู้จักกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากรู้จักทุกคนทำนองนี้ครับ โอเคก็เรียบร้อย ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับ part นี้ เราเริ่มกันต่อกับการทำไอ้ตรงนี้แหละ เราจะไปทำไอ้บทมหาลัยแล้วไม่รู้มหาลัยแล้ว เที่ยวมาเยอะแล้วไง ผมคิดถึงวันๆเก่าๆ ก็เลยไปหวนคืนก่อนเท่านั้นเนี้ย แล้วเดี๋ยว part หน้ากลับมาลุยกับ เอ็ม เจ เช่นเคย วันนี้มีความสุขกับทุกๆวันไปแล้วครับผม ทำไมฝันอย่างนั้นนะหนูอะ น่าสงสาร
I could never let, let you go. Go on thinking about those secrets you. And I would never bet, bet the world that I would find anyone like you.